สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับใหม่ อ้าว พี่กุ๊กมาเร็ว
ฮะ อ๋อ โอเค
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนเช่นเคยนะคะ ในช่วงหาบ้านให้น้องค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวรุ่นอะไรกันคะพี่กุ๊กไก่
นี่เลยค่ะ คันนี้นะคะ HONDA CITY หนึ่งจุดห้า V Minor Change นะคะปีสองพันสิบสอง
อืม
ราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทค่ะ เลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเอง คันนี้มีความน่าสนใจและสวยงามยังไงตามพวกเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ คันนี้นะคะ ไฟหน้าเป็นแบบ Multi Reflector นะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงนี้ด้วยกระจังหน้าทำมาจากโครเมียมนะคะ และไฟตัดหมอกไม่มีมาให้ด้วยค่ะ เสียดายอีกแล้วเนาะ
เรามาต่อในส่วนของด้านข้างกันเลยนะคะ ล้อแม็กของเราจะเป็นขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ แก้มด้านข้างก็จะมีไฟเลี้ยวติดมาให้ด้วยนะคะ กระจกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ แล้วก็ส่วนมือจับนะคะ ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ในส่วนของตัวรถแทบจะไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะคะ ก็จะมีแค่ริ้วรอยขนแมวเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวทาง ห้าสิบสี่ นิวัฒน์เราก็จะเก็บรายละเอียดให้อีกทีนึงนะคะ
ค่ะ ทางด้านบนนะคะ จะเป็นเสาอากาศแบบธรรมดานะคะ เรามาดูท้ายรถกันเลยค่ะ ทางด้านซ้ายของท้ายรถนะคะ จะมีโลโก้ City มาให้ แล้วก็ด้านขวามีโลโก้ของ iVTech นะคะ หลอดไฟท้ายเนี่ยเป็นหลอดไส้แบบธรรมดานะคะ แล้วก็มี Parking Sensor มาให้สองตำแหน่งนะคะ เรามาดูห้องเก็บสัมภาระกันเลยค่ะ อ่าช่องเก็บสัมภาระนะคะ กว้างขวางบรรจุของได้เยอะมากเลย แล้วก็รางน้ำนะคะ รางน้ำยังอยู่ในสภาพที่ดี ยางก็อยู่ในสภาพที่ดีนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตนะคะ ตรงนี้ไม่มีการแกะแคะเกาอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ สภาพสวยใหม่สีเนี่ยยังดีอยู่เลยนะ ก็บ่งบอกได้ว่ารถคันนี้ยังอยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะว่าภายในจะสวยเหมือนภายนอกไหม ตามไปเลยค่ะ ค่ะ เรามาต่อกันที่ภายในของเจ้า City คันนี้นะคะ คันนี้เนี่ยเบาะนะคะ เบาะเป็นสีเทา เบาะเป็นหนังสีเทานะคะ แล้วก็สามารถปรับเบาะเนี่ยขึ้นลงได้ตามสะดวกเลยนะคะ แล้วก็พวงมาลัย พวงมาลัยเนี่ย พวงมาลัยสามารถปรับขึ้นลงใกล้และไกลได้ตามแต่ละคนที่ชอบกันได้เลยนะคะ แล้วตรงนี้นะคะสามารถควบคุมวิทยุได้ข้างพวงมาลัยกันเลย ม่านวัดเรืองแสงเป็นสี blue light นะคะสวยงามมากมองเห็นชัดเจน ช่องแอร์นะคะ ช่องแอร์เป็นแบบสี่เหลี่ยมธรรมดา แล้วก็มีปุ่มกดไฟฉุกเฉินอยู่ตรงกลางระหว่างช่องแอร์มาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นเนี่ยนะคะ สามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ด้วยนะคะ มีระบบปรับอากาศนะคะ นู่นนี่นั่นตามที่คุณต้องการเลย ยังอยู่ในสภาพที่ดีเลยค่ะ เกียร์ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ จับถนัดมือ ตรงนี้มีช่องวางแก้วให้ ใส่เหรียญหรือใส่โทรศัพท์ได้แล้วแต่ชอบเลยค่ะ เบรกมือ เบรกมือเป็นแบบธรรมดานะคะ แล้วก็เหมือนเดิมมีช่องใส่แก้วน้ำมาให้สามช่องนะคะ และยังมีที่บังแดดนะคะ มีกระจกแต่งหน้ามาให้ด้วยทั้งฝั่งคนขับและฝั่งคนนั่งข้างคนขับนะคะ กระจกมองหลังเป็นแบบไม่ตัดแสงนะคะ เป็นแบบธรรมดาเลย อ่ะแล้วตรงนี้ตรงนี้มีไฟไฟดูแผนที่ให้ด้วยค่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะ เดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังกันค่ะ ว่าเบาะหลังมีอะไรบ้าง
เรามาต่อในเบาะแถวสองกันนะคะ ค่อนข้างที่จะนั่งสบายนะคะ แล้วก็ระดับด้านบนศีรษะค่อนข้างที่จะกว้าง ส่วนของที่วางขานะคะ ก็จะพอดีค่ะ แล้วก็ด้านล่างของเบาะนะคะ จะมีที่เก็บของนะคะ จะเก็บสัมภาระต่างๆได้เลย ส่วนของประตูนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่กดปุ่มกระจกนะคะ อัตโนมัติ แล้วก็จะมีที่จับตรงนี้นะคะ เป็นแบบโครเมียม ลำโพงก็จะมีติดมาให้ด้วยค่ะ ที่วางแขนก็จะพอดีกับมือเลย ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปสรุปกันด้านนอกอีกทีนึงค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้ชมเจ้า HONDA City หนึ่งจุดห้า V Minor Change คันนี้แล้วนะคะ คันนี้ราคาที่เท่าไหร่คะ
ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาท เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตรค่ะ
ค่ะ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบการรีวิวรถของพวกเรานะคะ ยังไงก็อยากให้น้องคันนี้ได้มีบ้านสักทีนะคะ ใครสนใจติดต่อมาที่เบอร์
ค่ะ
ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ค่ะ ค่ะ แล้วพบกับเราเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าใครจะมาคู่กับใครนะคะ ติดตามพวกเราในครั้งต่อไปด้วยค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ